เอ้าหนูขึ้นรถ อ้าวเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยออกเลย
โอ้ย ได้มากี่ถังวันเนี่ย
มาสองทาง
สองถังก็เยอะอยู่
มันเยอะด้วยวันนี้อ่ะ
โอ้หนักนะเนี่ย
อร่อยกว่าโลพอ อร่อยโลนี่
โอ้ย100 โลเยอะอยู่
ทุกๆ ครั้งที่ได้น้ำยางมา จะมีการตรวจเช็คทุกรอบ เพราะคุณภาพของแต่ละสวนก็จะแตกต่างกันออกไป ตามสภาพดินและบริบทของพื้นที่
อ้าวไอ้หนูมานี่เดี๋ยวลุงจะทำให้ดู
ตอนมาถึงก็สงสัยนะว่าไอ้ห้องเนี้ยมันคืออะไร มันคือห้องแลบขนาดย่อยที่นำของบางชิ้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมาปรับใช้ในการเช็คคุณภาพของน้ำยาง
น้ำยางของเรานี่มันต้องผ่านค่า DRC 38-40% มันถึงจะเหมาะกับการผลิตที่นอนของเรา โอเคเดี๋ยวลุงจะพาไปดูที่โรงงานต่อ
โรงงานผลิตที่นอนยางพารา
โหลุงทำไมกลิ่นฉุนจังเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละมันมีแอมโมเนียด้วย สงสัยใช่ไหม การที่เราใส่แอมโมเนียเนี่ยมันจะทำให้น้ำยางของเราไม่เกาะกันเป็นก้อน ยางที่กวนแล้วลุงก็จะมาเทใส่แม่พิมพ์ เวลาเทมันก็จะหนาแน่นกว่ายางทั่วๆไป พอเวลาเซ็ตตัวแล้วลุงก็จะพาเข้าตู้อบ
เหมือนหนูอยู่ในโรงงานเบเกอรี่เลยอ่ะลุง
โรงงานบ้านๆก็แบบนี้แหละ ลุงก็ลองเอาเครื่องมือเบเกอรี่มา adapt เอา เดี๋ยวลุงจะพาไปดูอะไรที่ธรรมดากว่านี้อีก
เฮ้ยลุง มันจะไม่ขาดเหรอ
<laughs> ไม่ขาดหรอกไอ้นี่มันแข็งแรงจะตาย ก่อนที่เราจะไปขายนะเราทำอย่างนี้ทุกรอบแหละลูกค้าจะได้รับของสะอาดสะอาดไป
เฮ้ย ธรรมดาแต่เจ๋งโคตร
ไอ้หนู เดี๋ยวลุงไปส่ง
สิ่งที่สัมผัสได้คือความใส่ใจ อีกทั้งที่นอนยางพารายังเป็นจุดเปลี่ยนให้กับชุมชน ทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น และเป็นสิ่งกระตุ้นราคาน้ำยางได้อย่างดี ผู้คนมีงานทำ หมุนเวียนมารู้จักกัน สร้างความอบอุ่น และมอบรอยยิ้มให้แก่กัน ที่บ้านเนินสว่าง จังหวัดระยอง